ขอจารึกในพระคุณ อบอุ่นเกต ทั้งคนไทยคนต่างประเทศทุกเขต คาม ครูมวยไทย เลือกชื่อระบือนาม สร้างชื่อความเป็นไทยด้วย มวยไชยา
บูรพคณาจารย์ ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชามวยไทยไชยา กายจิตหัวมือเท้าเข่าศอกล้วนอันตราย แฝงด้วยพิษร้ายไว้ต่อตีศัตรู
ท่านกอบกู้ต่อสู้เพื่อเอกราชพิชัยยุทธสามารถไทยทั้งชาติต่างรู้ขอคำนบเคารพบรมครูท่านสถิตยังอยู่ในดวงจิตศิษย์ทุกคน ท่านเดินทางมายังเมืองสุราสิ้นเสร็จกิจรักษาชาติอุทิศตนพระศาสนา บวชเป็นพระขนานนามพอท่านมาถ่ายทอนมวยไชยาประถมบรมครู เป็นวิชา โบราณสืบสานต่อกันมา แตกแขนงเกล็ดกลยอดวิชาผ่านหนวกกับสาตราใช้ปราบปรามศัตรู พระยาวจีสเตยราชันเชิงมวยประจักษ์จับหักทับทุ่ม นั่งบนครกสามคนเข้ามารุมหมัดมือศอกรัดกุมความสุขุมเชิงมวย สุดยอดปรมาจารย์ท่านนั้นคือตำนานครูเขตศรียาภัย เรียนวิชาจาก12ครูมวยใหญ่ และอาจารย์กิมเซ็งอาจารย์ใหญ่ขอระลึกทุกท่านไว้ในใจตลอดกาล
แท้จริงแล้วมวยไชยาเป็นวิถีธรรมที่เข้าถึงหัวใจแห่งพระพุทธศาสนาแฝงอยู่ในทุกอิริยาบถกายาตามบูรพาจารย์ท่านวางไว้
ครูทองหล่อยาและ ผู้สืบทอดกลเม็ดเด็ดยอดป้องกันตัวปลอดภัย รวบรวมสัพพะวิชาไว้ไม่ให้สูญสิ้นไปตกในมือคนต่างแดนครูแปลงท่านบรรลุเคล็ดวิชาสุดยอดมวยไชยาที่หาได้ยากแสนบุญคุณคุณครูต้องทดแทนอย่าให้ใครดูแคลนว่าอักตัญญู เป็นวิชา โบราณสืบสานต่อกันมา แตกแขนงเกล็ดกลยอดวิชาพันวกับศาสตราใช้ปราบปรามศัตรู พระยาวจีสเตยรักฉันเชิงมวยประจักษ์จับหักทับทุ่ม นั่งบนครกสามคนเข้ามารุมหมัดมือศอกรัดกุมความสุขุมเชิงมวย สุดยอดปรมาจารย์ท่านนั้นคือตำนานครูเขตศรียาภัย เรียนวิชาจาก12ครูมวยใหญ่ และอาจารย์กิมเซ็งอาจารย์ใหญ่ขอระลึกทุกท่านไว้ในใจตลอดกาล
แต่จะถามว่าแล้วคนที่ทำชยาตอนเนี้ยคุณมีรากเหง้าจากไหน มันไม่มีมันตัดแต่งตัดตอนไป ไม่ได้ว่าอะไรดีใจถ้าใครอยากฝึกอยากโชว์อยากเผยแพร่เรียนนะครับไปหาครูที่รู้จริงเรียนเลยแล้วก็เผยแพร่มันยิ่งยิ่งยงมันยิ่งเผยแพร่เม็ดพันธุ์ที่มั่นคงไง ไม่งั้นคุณเอาไปตัดต่อตัดทิ้งตัดแล้วก็มาใหม่มันไม่ใช่รากเหง้ามันรากเน่าอ่ะ มันไม่ใช่มันตอนตายเพี้ยนไปเรื่อยๆประเพณีนิยมก็ไม่รู้ทำยังไงวันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์จะเชื่อฝั่งไหน ลงทางไหนคล่องไม่คล่องทำไงต้องเป่ามนยังไงมันต้องไล่ก่อน กระทืบเสร็จแล้วเท้าไหนออกมาตอนกลับตัวกลับยังไงมันมีวิธีการหมดเลยครับคนไม่รู้ก็ไม่รู้